อารมณ์มีด้วยกันสามรูปแบบ สุข ทุกข์ และวางเฉย ทั้งสามแบบรวมอยู่ในกายของเรา และในจิตของเรา อารมณ์ก็เป็นเหมือนดั่งคลื่น ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จางหายไป เราต้องเห็นความลึกของอารมณ์เหล่านี้เสียก่อน ต้องเข้าใจมัน รู้จักมัน รู้ว่ามันเกิดมาจากที่ไหน ไม่ว่าท่านจะสุข หรือว่าท่านจะเศร้า จงดูจากที่มาของมัน เมื่อค้นพบที่มาของมันแล้ว ท่านจะรู้ว่าแท้จริงแล้วมันว่างเปล่า มันว่างเปล่า เหมือนกับท้องฟ้า มันว่างเปล่า แต่ได้ห่อหุ้มทุกอย่างเอาไว้ข้างใน ท่านต้องฝึกฝน เมื่อฝึกฝนแล้ว ท่านจะค่อยๆพบว่า คลื่นนั้นมันจะหยุดซัดสูงขึ้น ความสงบอันนิรันดร์ในตัวของเรา ก็คือความจีรัง ท่านจะลงลึกลงไป และพบว่าตัวเองได้เดินทางผิด สิ่งที่เน่าเปื่อย ท่านจะคิดว่ามันทำลายไม่ได้ ความเขลาคือรากเหง้าของความชั่วร้าย ตอนนี้ข้าแค่พูดถึงการทำสมาธิ สมาธิทำให้ความเขลาหมดไป ความเขลาไม่ได้หมดไป โดยความเลื่อมใส โดยการอดอาหาร หรือโดยของถวายหรืออย่างอื่น จงตื่น จงระลึกถึงตัวเอง